กูบ่เว้าดอก
มีเดียมแวร์ กินบอก
อืม
ลองกินแบบมีเดียมแวร์บ่
พ่อถ่ายคลิป เห็นบ่
อืม
หัวมันมานั่งมาเกี่ยว นี่แล้วชิ้นเนี้ยชิ้น
ใส่คู่ขาเขาหน่อยนี่ครับ นะโมหยอกกันมวยครุก นี่
เน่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 มึงเข้ากับคนยากเลยมึง
ในมูไม่
เน่เน่แล้วมันเล่นคนเดียวก็ได้ เน่เน่
คนมาเนี่ยเขาคนเอา คนเดียวมันอะไรมึง
แม่น
คนเดียวมันไหนแท้ มึงได้ไปกินอันเมื่อคืนนี่เขา มูมาเล่นน้ำไอ้มันมีเด็กหน่อยมายางมาเล่นน้ำนะ เล่นไปเล่นมาใกล้เอาไปขึ้นห้องงาง
ปีที่แล้วปันปันก็ได้หมู่
ฉันจะดีกับ เจ้าแมวนะ มีไปกิน ฉันบอกว่าฉันรัก เจ้าแมวรักเจ้าแมว เดี๋ยวไปอาบน้ำแป๊บหนึ่ง เจ้ากินอีก
เนี่ยเจ้าคือบ่ทายเอาข่อยน้ำแน่ฟัง
เดี๋ยวป้อน เจ้าหมา ตัวนี้ไหม เอาไปเก็บนะ เอาไหม
เลี้ยวเลี้ยว
โซนอยู่น้ำไหม ถ้าพี่เปลน้ำได้แล้ว ไม่เราอยู่น้ำ
หนูต้องพูด
ข้าวไข่ดาว ข้าวไข่ดาว ข้าวเปล่า300 บาท ข้าวเปล่า หม้อเบอร์40เอามาเลย
<laughs> กระเป๋าหม้อเบอร์40
เพิ่มสุด บวกอีกจอนจักสอง หาคน
แต่ไหนมันกินเขาไงมันซัดไปอีกแล้ว โซจีทอดทุ่มนึงมันล่ำอีกรอบนึง
ไปอาบน้ำนึงไป เดี๋ยวอาบน้ำแล้วเดี๋ยว
โอ้ย มองเม่นก็กินไปบอกอะไรบ่มาหากอ
ข้าวสวย250
เดี๋ยวก็เห็น
เอาข้าวสวย25
เนี่ย
เริ่มเย็นแล้ว
ข้าวเปล่า10 บาทเนาะ
อันนี้ก็
ข้าวเปล่า10 บาทมึงเอายังไม่25
เท่าแก่สากปลา อันนี้เท่าแก่สากปลาดี
แกทางป้าบ้านมื้อนี้ขาดทุนมาซั่น
ใครจะกินหมากระทุ
เอามารวดชุดหนึ่งสองชุด
เออไม่ต้องมาหลาย แต่กินแบบว่ามันขึ้นหาพันกูเสียดายเลย อันนี้เท่าแก่รถดำครับเท่าแก่รถดำนะครับ เจอกันที่ช่อง YouTube นะ อันนี้วันรวมญาตินะครับ
กุ้งชีสแม่มันกินได้บ่
วันรวมญาติ เอามาดูปลาก่อน ปลาไหม เชฟนะครับสองคน
แบบให้
เบิ้ง
เอา
แม่ในแก้วพลาสติกโอ้แก้วกระดาษ
แม่เขาใส่เบิดหรอวะ
นั่นแก้วพลาสติก ถามกระเป๋ามันอยู่ไหนมันตั้งอยู่ไหม
กระดิกโห
<laughs>
ใส่เอาเลยเหรอเอามาลวก ใส่เอาวะ
ใส่เอาของเปามันกินบ่อิ่มหรอก
โอ้ไม่ได้กินเอาไม่
มันแม่นให้หมดหมู่นึงเอากิน
เอาเขา200หมูกระทะชุดหนึ่ง
นี่เราของวะ เอามา
เอาลูกในเด้อนี่คืนนี้เอาลูกในเด้อนี่
เอาจำใสปันปากปันต่ำไปบ้องห้องเนี่ย
เดี๋ยวบอก
ขาปักเป๋าบอก
เดี๋ยวเปาลูกลงไป
เอาอะไรมาให้เอาคอตเตอร์เข้ามาเอาลูกไหม
อ๋อ เห็นหมูเนาะ
จะเป็นบรรยากาศก็ต้องการเลยผู้ชาย นี่มันนี่หน้าหันเทิงเลย นี่มันนี่นอนกันยาเลย
แม่น นี่ปันปันมันสินอนอยู่น้ำลุงหมดแล้วกูว่า
บอ
น้ำหยัง น้ำหยัง
ไหนขวดน้ำ
ที่เดเอาน้ำขึ้น
มันมีน้ำนี่ไหลเปรี้ยวน้ำใส่
นี่ นี่ไปทางนั้นทาน ไฟบ่ไป
ไข่สีใจประธาน
โอ้ก็ไปเที่ยวติล่ะ
ไหนมึงสั่งอีหยังแน่นั่น
สีสร้างเขากับหมูกระทะ
โอ้ก็สั่งมาโลดผู้ดีเจ้าแก่
สั่งหมู
คิวไม่อยู่นั่น
ชุดหนึ่ง500
เจ๊ติ๋ม
กับเขา200
น้ำแข็งลีโอโซดาโซดา
เอาหนาวเงินสดมาให้ เออแม่นอยู่
ช้างลีโอโซดาไม่มีเหรอคิดก็อย่าง
เดี๋ยวก่อนมากอดกันแล้วจะไปหยอก
โอ้ยเดี๋ยวนี้มันก็กินบ่เบิดแล้วล่ะสิกินที่หยังหลายถึงนั่นน่ะ
เจ้าหมากันยังบ่ดื้อพ่อ
250
เอาเขากับมันมาให้หมู่ลูกหมูป่าหมูพี่เลี้ยง
เขา กะเพราไข่ดาวมาให้
เติดไม่ย่างปลาซอยอาเนี่ย บ่แม่นหูแต่กิน
ไปลาปลามาดิ
เอาทะเล
เออเดี๋ยวค่อยเอาไปย่าง
เป็นนายพรานหาปลามา
กะเพราหมูสับไข่ดาวเอามาให้ชอบเฟอร์ เออมากินนี่เลย เออมากินนี่ละมากินเหล้าแล้วกันเมาแล้วได้ขับไปเป็นตัวกันดอก เอาเขาไข่ดาวเขาสั่งเลย
แม่กลัวจะเขาเอาให้
นั่นน่ะ
พิเศษกะเพราเหียง
นั่นแหมขวดแหมข้างขวดเบียร์น่ะแหม
กะเพราหมูสับไข่ดาว
อาเจ้าหมาไม่ติดตาเลย ตาเด็กมาเอว น้องแมวอย่าดื้อ เลี้ยฟ้าเด็ก
ปลากระวังอยู่หั่นแหละ อุ้นพี่เตอร์ไปย่างป่า เอาเก็บมาเลย
ตอนนี้ เพื่อนมาเล่นกันเยอะแยะ อ่ะเดี๋ยวจะไปเอาของกินมาให้นะ
นั่น เอาออกไปทั้งพุ่นตอง เออ แล้วมันก็สั่น
พอไม่มีคลิป
มาพี่บอกพ้องไปถ่ายคลิปมาพี่
หาใหม่แล้วสิ
เอาต่อมันยกปลาอันบอก ต่อมายกปลาเนี่ย สุกแล้ว
ไม่ทุกเอาไว้ใหม่เดียว
โอ้ยตุ๊ด คุณ
ตองเอา
ตัวไหน
ทั้งสองนั่นแหละ อู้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  บึ๊บเดี๋ยวว่าตีละการทวนลงไปพุ่น นั่งพอดี บึบ
ย่างมันน้ำตกโอ้มันจะเห็น
แม่นคันย่างสุกแห้งมันหยาบ หยาบ เน็ตเอากระติกนั่นเอากระติกนั่น
ใส่ตัวยังไง